พอผมต้อง reshoot อะไรใหม่ๆหลายๆหน continue ในการเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเนี่ยมันไม่มี ผมไม่สามารถทำหนังให้ที่ดีออกมาได้ฮะสู้ผมเก็บแล้วผมยอมขาดทุน8หลักดีกว่าแล้วผมก็ขาดทุนไปเลย แล้วผมก็พับโปรเจกต์นี้เดี๋ยวทำอันใหม่ก็ทำไปเลยดีกว่าครับผม คือแบบ วันที่อย่างเช่นอันเนี้ยฮะว่าวันที่6ก็ถ่ายก็ไม่มี earmuff อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าแบบมันก็เกิดมันอากาศมันเย็นหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบได้ก็ บอก อยากจะใส่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็ ใส่ก็ได้ แต่ที่ถ่ายมาก่อนก็ใช้ไม่ได้
อืม
แล้วก็เมื่อผมบริหารเวลาไม่ได้ผมก็พยายามทำเต็มที่ที่ให้มันเกิดบังเกิดขึ้นนะครับ คือหลายๆฉากที่ถ่ายไปก่อนหน้านั้นมันก็ ใช้ไม่ได้ พอใช้ไม่ได้ก็ จะให้ผมทำยังไงฮะถ้าผมทำต่อคือผมบินไปถ่ายใหม่ แล้วถ้าผมบินไปถ่ายใหม่ผมไม่ทราบว่าสภาพอากาศเนี่ย จะทำให้ดาราบางท่าน รู้สึกหนาวหรือรู้สึกร้อนหรือรู้สึกแบบไม่สบายกับชุดคอสตูมที่ออกแบบมาหรือไม่ฮะ
ในเมื่อเราเป็นผู้จัดเองอะค่ะพี่เพชรทำไมเราถึงแบบสั่งเขาไม่ได้อะ
ครับ คือ ก็ได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างประกอบเฉยๆนะครับ คือถ้าเกิดจะพูดในกรณีนี้นะฮะ ผมก็แค่บอกว่าบางครั้งผมไม่สามารถจะบังคับจิตใจคน ให้ทำในสิ่งที่ เขารู้สึกไม่อยากทำได้ดีกว่าครับแล้วผมก็เคารพในการตัดสินใจของเขาแล้วก็ผมก็มันก็แค่เป็น outcome ที่ออกมาว่าสรุปแล้วหนังจะไปต่อได้หรือไม่เฉยๆครับครับผม
ดูเหมือนส่วนหนึ่งปัญหาก็จะมาจากตัวนางเอกด้วยหรือเปล่า
มันก็ ผมใช้คำอย่างนี้นะครับผมใช้คำว่า เนื่องจาก ผมเป็นคนตกลงใจ ให้เขาเปลี่ยน เพื่อที่จะให้มีการถ่ายทำได้ทุกวัน กึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งผมขอรับไว้ก่อนดีกว่าครับ แล้วก็ผมก็ต้องคิดแล้วว่า บางครั้งเราซื้อบทเรียน ราคาแพง ให้กับตัวเองเนี่ย มันก็เป็นข้อจดจำที่ดี เรื่องนี้ผมไม่เคยคิดจะนำมาพูดหรือ บอกว่ามันเพราะอะไรเพราะมันก็เป็นความอับอายของผมกับ ภรรยาผมว่าทำไม่สำเร็จ ถ้าเกิดเข้ามารับเงินเสียเงียบๆแล้วผมก็ให้มันเฟดหายไปก็ต้องรบกวนเวลาของ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านมาณวันนี้ตรงนี้แต่พอบอกว่าเบี้ยวด้วยแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเลิก ก็เลยจะพูดในส่วนที่ว่าอยากทำความเข้าใจกันเฉยๆครับ
พี่เพชรได้อธิบายเขาฟังไหมคะว่าสาเหตุที่ต้องยุติเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยอธิบายกับ
ผมได้บอกทางผู้จัดการเขาคุณนุแล้วครับผม แล้วก็นั่นคือความล่าช้าที่คุณซูซี่ได้รับเงินด้วย เพราะจากข้อเท็จจริงพอ มันจะมีเหลือคิวถ่ายที่เมืองไทยประมาณ 4-5 คิว
อืม
พอที่ผมบอกผมแจ้งทราบว่า เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยปลายเดือนจะหมดสัญญา ก็ช่วงประมาณกลางเดือนต่อปลายเดือนกุมภาพันธ์คุณนุโทรมาถามว่าจะขอคิวซูซี่อย่างไร เพราะว่าจะได้บอกให้ซูซี่กลับมาจากต่างประเทศหรืออะไรสักอย่างนี้นะครับผมบอกผมไม่ถ่ายทำต่อแล้วแต่ว่า ถึงเวลาก็มารับเช็คไปได้เลย เพราะว่าเขาก็ถามว่าทำไมมีปัญหาอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ไปด้วย คนที่เป็น follower คุณซูซี่เป็นมารดาของคุณซูซี่
อืม
ผมก็เล่าว่ามันก็มีปัญหาเยอะตั้งแต่เรื่องการไป เรื่องการทำงานเรื่องเสื้อผ้าหรือว่า เรื่องการเข้าใจในบทอะไรอย่างเงี้ยฮะที่ดาราได้รับไป พอเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด ให้คุณนุทราบนะฮะ คุณนุก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนั้นมันก็ผมก็เกิดความเสียหายผมบอกผมเสียหายอยู่แล้วแหละแต่ว่า ผมมีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรเนี่ยผมก็ต้องทำให้ ครบถ้วนกับทุกคนนะฮะตามสัญญา ก็ปรากฏว่าเขาบอกงั้นเดี๋ยวเขาลองจะลองไปคุยกับดาราให้ เราว่าจะเอายังไงเนี่ยก็จะโทรมาบอกผม หลังจากนั้นมาผมก็ไม่ได้ติดต่อคุณนุเพราะว่า เขาบอกว่าเขาติดต่อมาหาผมเพราะว่าเขาจะไปคุยกับดาราในสังกัดของเขาก่อน มันก็ไม่ใช่หน้าที่ที่ผมต้องไปตามทวงถามว่าคุยแล้วได้ความว่าอย่างไรฮะเพราะแต่ต้นผมก็บอกเขาไปแล้วว่าถึงเวลาก็เข้ามารับเงินได้เพราะว่าหน้าที่ผมต้องทำอะไรให้ผมก็จะทำก็ผ่านเวลาไปจนก่อนช่วงสงกรานต์ ก่อนช่วงสงกรานต์ก็มีคนชื่อกุ้งโทรเข้ามา ผมก็เลยบอกผมไม่ให้เงินเพราะว่า เขากับทางบัญชีนะฮะบัญชีถามว่าจะปล่อยเงินหรือไม่บอก ผมไม่รู้จักคนชื่อกุ้งผมขออนุญาตโทรถามคนชื่อนุก่อนกับบัญชี ว่ามันคืออะไรใครคือกุ้ง ก็บอกนุว่าถ้าเกิดจะเอาเงินก็เข้ามาเอาเลย มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเพราะตอนเซ็นสัญญาก็มาเซ็นที่นี่รับเงินที่นี่ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาสื่อสารกับดาราเขายังไงฮะเรื่องก็ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผม
อืม
ครับ
สรุปคือหนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำต่อพับโครงการไปเลยหรือว่าเดี๋ยวจะกลับมาทำใหม่อะไรอย่างงี้
คือไม่ได้ไม่ทำไม่
ผมต้องถามภรรยาผมดีกว่าฮะในฐานะที่เคยเป็นดาราแล้วก็ มีมาตรฐานทางวิชาชีพเหมือนกันเนี่ย ผมไม่ทราบว่าต้องทำยังไงครับผม
<laughs>
ผมก็แค่สนับสนุนให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำ
ก็สำหรับกี้เหรอคะถ้าพูดถึงเรื่องนี้ ก็คงจะไม่สามารถไปต่อได้ค่ะแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าจะไม่สามารถไปต่อได้ในอนาคตคือตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ที่เราสองคนที่ตอนนี้พี่สื่อไม่ค่อยได้เห็นเราก็คือเรามีงานอื่นที่ทำทั้งในด้านหนังสือแล้วก็ทั้งในด้านละครณตอนนี้ก็มีทำค่ะแต่ว่าก็ทำกันอย่างเงียบๆยังไม่ได้แบบว่าเริ่มต้นที่จะแบบว่าให้พี่ๆรับทราบแต่ว่าณตอนนี้เรากำลังเตรียมงานกันอยู่
อืมเสียหายไปไหมคะที่กับเรื่องนี้
ก็
กี่หลักอะ
8 หลัก
8 หลัก
ไม่ต้องไป10 ล้าน
ก็ ลองนับดูนะก็ราวๆนั้นครับผม
ก็ถือว่า
ในเมื่อแบบว่า production ทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วทำไมถึงไม่เปลี่ยนตัวนักแสดงคะจะได้
คือไปถ่ายที่ฝรั่งเศสเนี่ย สมมติผมอยากจะเปลี่ยนคุณไปเล่นเนี่ย คุณก็ต้องขอวีซ่าไหมอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าผมเปลี่ยนตัวปุ๊บแล้วก็อีกคนจะมาเล่นให้ผมได้เลยใช่ไหมแล้วปัญหามันก็ไม่ได้มีแต่ตรงนี้ด้วยไงมันโดน บางคนโดน reject วีซ่าแล้วก็ ต้องเรียกพวกลูกครึ่งที่บินมาได้เลยมาช่วย มันก็มีหลายๆอย่างประกอบกันนะครับแต่ว่า หลักๆก็คือตัว main มันตัว main ไม่ได้ว่านะ ตัว main เนี่ย คือบางทีแบบว่าอาจจะไม่มี concentrate ผมความเข้าใจผมส่วนตัวนะอาจจะไม่ concentrate อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บางวันก็เข้าใจบางวันก็ไม่เข้าใจ มันก็มีบางฉากอะแบบว่า ใช้เวลาทำเยอะอะ คุณจะทำสัก 3-4 ชั่วโมงก็ ทำถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ย
พี่คะอันนี้กลัว คือพี่มีความคิดที่จะถอนเขา อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ผมไม่เคยคิดจะถอนเลยฮะผมอยากจะให้คือคนที่เลือกมาเนี่ยผมเชื่อในศักยภาพ และเชื่อในมาตรฐานวิชาชีพ อันพึงมีพึงกระทำของบุคคลนั้นอยู่แล้ว คุณอย่างสมมติผมจ้างภรรยาผมเล่น ผมก็ไม่ได้มองพอจ้างปุ๊บไม่ได้มองเป็นภรรยาละมองเป็นนักแสดง นักแสดงก็มี